ถั่วแดงกิมโป TV ถั่วแดงกิมโป TV นะครับ ดูได้ครับ โอเคนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทุกท่าน วันนี้ทุกคนกำลังดู อยู่ในช่องถั่วแดงกิมโป TV นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแอปนี้กันแอปนี้นะครับแอปนี้เลยแอปนี้แอปนี้นี้ ฮ่า อาจจะมีคนเล่นไปเยอะละเล่นไปเยอะละ แต่ใครที่อยากดูข้อมูลมากกว่านี้ก็มาดูได้เลยเนาะ ไม่ต้องดูข้อมูลหรอก มาดูอย่างเดียวก็พอโอเคนะครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมนี่เปิดแอปมาถ้าเกิดมาเจอหน้านี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดทุกคนมาเจอหน้านี้แล้วเออทุกคนก็เลือกเพศหญิงหรือเพศชายก็ได้นะทุกคนครับ เลือกเพศหญิงหรือเพศชายอะไรก็ได้นะเดี๋ยวขอดูก่อน อืม ไม่ดูดีกว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเออดูดีกว่า โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของได้รับพรุ่งนี้ผมก็จะได้รับอันเนี้ย อันเนี้ย อันนี้ผมได้รับทองทั้ง โอเค จะเลือกเพศชายเนาะแล้วทุกคนก็กดไปแล้วมันก็จะให้รอเนาะ อืม แค่เกม แล้วทุกคนก็เลือกหน้าอะไรผมจะเลือกเป็น ดูหน้านี้ดิทุกคนเอามา <laughs> ไม่เอาเอาหน้านี้ดีกว่า เพราะมันรู้สึกว่ามันพอดี อืม เอาหน้าไหนดีนะหน้าไหนดีเนาะ หน้านี้ดีกว่าเนาะหน้านี้ดีกว่า ส่วนเรื่องทรงผมเนี่ยก็เอาเท่ๆหน่อยนะเอาไหมเอานี่ไหม <laughs> ไม่เอาดีกว่า ทรงไหนดีนะทรงไหนดีนะ เอางี้แล้วกันเอาตามสไตล์วัยรุ่นวัยรุ่นแบบ วัยรุ่นนักเลงซ่าก็แล้วกันนะครับ ได้ยินปะ ผมจะไม่แนะนำให้เปิดเสียงเยอะนะ อันนี้โลหน้าปกเอาไปแล้วอืมเอาไหนดีอ่ะ เอานี้ปะหัวโล้นดี อ่าเอาไหนดีอ่ะ อันนี้ไม่เอาดีกว่า เอางี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวผมขอเลือกทรงผมให้เสร็จก่อนดีกว่าไหมเพราะว่าอีกนานนะผมจะเลือกเสร็จอ่าเดี๋ยวผมเลือกทรงผมให้เสร็จก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวมา โอเคนะครับตอนนี้ผมเลือกได้แล้วเนาะก็นานอยู่ อ่ะผมเลือกทรงนี้นะครับทรงนี้เนาะทรงนี้งั้นผมก็จะเอาอันนี้ออกนะเพราะว่ามันดูไม่เท่แต่ถ้าเกิดเราจะเอาอันนี้ก็เอาอันนี้ดีกว่าเฮ้ย ไม่เอา ส่วนหน้าตาเราก็จะ ไม่เอาดีกว่าไหมไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยไปเลือกหน้าที่หลังเนาะหน้ากับคิ้วอืม เลือกอันนี้ดีกว่า คิ้วก็จะเข้มคึกหน่อยๆเนาะ เอ้ยอันนี้มันกระทิงหรือเปล่าครับทุกคนครับ อืม เออ ตอนนั้นผมไม่ได้เลือกจมูกก่อนตอนนั้นอะ อืม ถ้าผมไม่เอาจมูกดีกว่าเนาะ เอาเป็นแนวปาก ปากอะไรเดียว เอาวันนี้ก็ไม่น่าดี ขอโทษด้วยนะครับแบตหมด โอ้ยสายชาร์จแบตก็ อืม แบตแบตมันชอบหมดอะทุกคน เดี๋ยวผมมาเคลียร์อ่ะ มาแล้ว อืมอ่ะเอา อืมโอ้ยเดี๋ยวไปเคลียร์เรื่องแบตกดก็แล้วกันนะครับโอ้ปัญหา โอเคมาละไปเคลียร์เสร็จแล้ว เรื่องอันนี้ปากเอาเล็กๆหน่อยเพราะว่า สไตล์แบบนี้แล้วกันเนาะ แบบนี้แล้วกัน โอเค หู เราจะเอา ไม่เอาเราแบบนี้แหละ แล้วก็เราไม่เอาหนวดนะ ผมไม่เอาจะผมจะไม่เอาหนวดนะครับ วัยรุ่นใช่ไหม วัยรุ่นก็ต้อง เฮ้ยไม่เอาไว้ไม่เอา อ่า ต้องมีรอยบาดแผลดีกว่าไหมไม่เอาวัยรุ่นอันนี้ดีกว่า แล้วก็นะครับก็กดไปให้ทุกคนเลือกสิ่งที่คนชอบ อะไรนะตามใจทุกคนว่าจะเลือกอะไร ผมชอบแบบนี้ใส่ฟ้าติด อ่าวัยรุ่นไม่ต้องมีแว่นตาเราก็ไม่ใส่ นะครับ วัยรุ่นจะยังไงต่อดี ไปเที่ยวกับเพื่อนๆอ่ะวัยรุ่นอ่ะ เหมือนเรายังไงอ่ะเออ เอานี้ดีกว่าไหม อ่ะโอเค แบบนี้เนาะแล้วก็ หมวกลูฟี่อ่ะ <laughs> ไม่เอาดีกว่า วัยรุ่นเราจะเอาเป็นแบบตัวแนว กวนๆหน่อยนะ กวนๆหน่อย เออ อย่างนี้นี่ ลูกน้องไม่นับถือ ลูกน้องไม่ไม่นับถือแน่นอน โดเรมอนไหม เอาไหมเอาไหม อืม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  ส่วน อะไรอ่ะหมวกก็ ดูดิเดี๋ยวลองปรับ อ่ะ โอเค ดูแลรู้ละเรา จะเอาอะไรเดี๋ยว โอเคโอเคเดี๋ยว อย่างวัยรุ่นเป็นนักเป็นนัดพวกกันนะเป็นนักพวกไปเล่นกันนะเนาะ อันนี้แล้วกัน อ่ะเอาเป็นแนวขาวๆดีกว่าวัยรุ่นจะใช้ไม้ ไว้ตีกันใช่ไหม ทำไมมันไม่เป็นแนวเฉียงอ่ะทุกคน เจ็ดนาทีครึ่งแล้ว เออ วัยรุ่นวัยรุ่น อันนี้คือของ ถูกจับดีกว่าไหม อ่าจะเป็นแนวมืดๆดีกว่าไหมครับทุกคนกับ แนวมืดๆดีกว่าเนาะ ชอบแนวเนี้ย นิ้วชี้เหรอ นิ้วอ่อนถ้าเกิดแบบที่เราเพื่อนเราจะเอาอะไรอะ สันสังเฮ้ยนี่ เอออย่าไปกินเบียร์กันนะ อันตราย โอเคครับหลังจากนั้นทุกคนก็กดไปที่เอกสารตรงนี้นะครับนี่แล้วทุกคนก็จะขึ้นมาหน้านี้เนาะเขาก็จะให้ตกลงอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็กดไปตรงนี้ทุกคนเข้าเฟซเข้าระบบเฟซอะไรตรงนี้ให้ได้เออ อ่า เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอันนั้นมันก็จะตึ๊ดๆให้เราเอง นะ แต่เราออกไปจากแอปนี้ก่อน ออกไปก่อนเพราะเราไปดูในห้องมันจะให้เลือกว่าคุณจะโหลดไว้ที่ไหนผมก็จะโหลดไว้ที่เนี้ย แอปนี้ว่าจะมันจะมีหรือเปล่า ไปดูกัน เขาไปดูกัน เดี๋ยวมันก็จะเข้ามาเองเชื่อดีทุกคน เอ้ยดู โอเคมันจะเข้ามาแบบนี้อันนี้อันนี้เป็นของผมแล้วมันก็ผมจะตั้งอันนี้ขึ้นมา นี่เป็นรูปแบบนี้เลย มันจะสีข้างบน เออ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  มา อ่ามาแล้ว มาแล้วนี่นี่นี่ นี่มาแล้ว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  ไม่ โคตรเท่ มาแล้วเนี่ย โอเคนะคะจากคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทุกคน นี่นะแอปนี้นะไปโหลดกันได้นะ แอปนี้นะครับอืม แอปนี้นั่นเองเนาะ ไปเล่นกันได้นะทุกคน ไปเล่นกันได้เลย โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดแล้วนะ
ให้ถึงหนึ่งร้อยคนนะครับ ทุกคน คลิปหน้าเราก็จะมาแคสเกมอื่นกันบ้างเนาะ บ๊ายบาย เฮ้ย โอเคนะครับอันนี้คือรูปภาพที่ทำมาเด้อ เออ